สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้นะฮะเป็นวันที่รอคอยอีกวันหนึ่งที่ ผมจะได้ขับรถ มอเตอร์ไซค์ไปทำงานเหมือนเช่นทุกวัน แต่ว่า วันนี้ เป็นวันที่ตื่นเต้นพอสมควรนะครับ เพราะว่า จะต้องไปดูงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ ก็ออกจากบ้านบางบัวทองท้าย ถนน สามสี่ห้า นะครับ ขับตาม สามสี่ห้า ไปเรื่อยๆ ลัดเลาะเลียบๆเคียงๆไปกับรถใหญ่นะครับ ในตอนเช้าวันพฤหัส ซึ่ง มันก็ รถเยอะนะครับ ในช่วงเวลาที่เข้าไปทำงาน ตอนนี้ประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ รถที่ใช้ตอนนี้ก็คือ Nx500 นะครับ ก็เวลาขับไปเนี่ย มันก็เป็นรถที่ ดีพอสมควรนะครับ ไม่ได้ คิดว่า เป็นรถ ที่เกะกะ อะไร แต่ก็ไม่ได้คล่องตัวเท่าเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ แต่ก็ ไม่ได้ใหญ่เทอะทะเหมือนพวก จี เอส นะครับ ในราคา สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคาอีกตัวหนึ่ง สำหรับมอเตอร์ไซค์ ไซส์กลางในประเทศไทยนะครับ ที่เห็นนี้นะฮะเป็นไหลทางด้านขวามีความกว้างพอสมควรนะครับ ซึ่งถนน สามสี่ห้า นี้นะฮะสำหรับคนใช้มอเตอร์ไซค์ ในช่วงช่วงหนึ่งก็จะ ใช้เลนขวานะครับ ความเร็วที่ใช้ตอนนี้ก็ สี่สิบห้าสิบ นะครับ ไม่ได้เร็วมากนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ที่จะไป Motor Expo เนี่ย หนึ่งก็จะไปดูมอเตอร์ไซค์นะครับ ดูรวมๆแต่ จะมีอยู่รุ่นหนึ่งนะครับ อยู่ในใจที่อยากดู ที่ เห็นรูปแล้วเห็นคลิปแล้วอยากไปดูตัวจริงนะครับ ตรงนี้เป็นสะพานนวลชวีนะครับ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย เราก็ไปได้นะครับ รถเล็กไปง่าย เอ็น เอ็กซ์ ก็ไปได้นะครับ แม้จะไม่สะดวกเท่า เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่ ผมว่ามันเป็นรถที่คล่องตัว ระดับหนึ่งใน รถไซส์นี้นะครับ แต่ถ้าเป็น ในครอบครัวของเขาถ้าเป็น เอ่อ ซี บี ห้าร้อย เอฟ อย่างเงี้ย ตัวนั้นยิ่งจะคล่องตัวมากกว่านะครับ เป็นตัว Naked ส่วนตัว ซี บี อาร์ ห้าร้อย เอฟ เนี่ยยังไม่เคยลองนะครับ สะพานนวลชวีนะครับ เป็นสะพานหนึ่งที่ถนน เลนแคบนะครับ ต้องค่อยๆไปนะครับ ใจเย็นๆ ทั้งรถเล็กและรถใหญ่นะครับ ตอนนี้เป็นแสงแดดของฤดูหนาวนะครับ จะเห็นแดด มีความส้มๆ เงามีความคมๆนะครับ นี่คือ อัตลักษณ์ของ แสงแดดฤดูหนาวนะครับ เช้านี้ก็อากาศดีนะครับ น่าจะประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศานะครับ หวังว่าปีใหม่นี้นะครับจะ มีอากาศหนาวให้ไปขับมอไซค์เที่ยวเล่นกันนะครับ ตัดภาพมาอีกทีนะครับ เราก็มาถึงเมืองทองธานีแล้วนะครับ สำหรับตอนนี้นะฮะ อยู่หน้า เอ่อ Challenger นะครับ ด้านซ้ายเป็น Challenger ด้านขวาเป็น Impact นะครับ เราจะไปจอดรถมอเตอร์ไซค์ที่ที่จอดรถของ Challenger นะครับ ซึ่งเราก็จะต้อง ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อเข้ามาในถนนกลางแล้ว พอผ่านสกายวอล์กตรงนี้เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ วันนี้ออกจากบ้าน เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ถือว่ามาสายพอสมควรนะครับ แต่ฟ้าวันนี้สวยมากเลยนะครับ นี่เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาในถนนระหว่าง Challenger กับ Impact Forum นะครับ นี่ฮะ รถยนต์ก็ต่อแถวเข้าที่จอดกันนะครับ รถยนต์มีที่จอดได้สองที่นะครับ ซ้ายมือกับขวามือสามารถจอดได้ และแล้วเราก็มาถึงทางเข้าที่จอดมอเตอร์ไซค์ โอ้โห เซอร์ไพรส์มากครับวันนี้ น่าจะมาสายนะครับ เพราะว่าดูแถวแล้ว โอ้โห ยาว ยาวมากนะครับ ที่จอดรถเนี่ยจะอยู่สุดๆของอาคารไปเลยนะครับ มองไปสุดสายตาตรงโน้นนะครับ จะเป็นที่จอดรถนะครับ จอดรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ แสดงว่าวันนี้เรามาสายแล้วก็ที่จอดรถจะค่อนข้างเต็มเร็วนะครับ สำหรับค่าจอดรถมอเตอร์ไซค์ที่ Impact Challenger นะครับ มอเตอร์ไซค์เล็ก ยี่สิบ บาท ไม่จำกัดเวลานะครับ สำหรับ บิ๊กไบค์ มอเตอร์ไซค์ใหญ่ของเรานี่จะคิด สี่สิบ บาท ไม่จำกัดเวลาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ ก็จำเป็นต้องดับรถนะครับ แล้วก็ค่อยๆเข็นไปนะครับ เพราะว่าเราอาศัยประหยัดน้ำมันนะครับ มันจะขยับช้าๆไปนะครับ ดูมาต่อแป๊บเดียวนะครับ เพื่อนข้างหลังก็เยอะแยะเลยหลังจากจอดรถเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาที่ทางเข้านะครับ ที่ Challenger ทางเข้า Challenger นะครับ ก็จะสแกนบัตรเข้ามา เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูภาพรวมของมอเตอร์ไซค์ที่งาน Motor Expo วันนี้นะครับ ปีนี้นะฮะนี่ครับ เข้ามาก็ดูซ้ายดูขวาก่อนเริ่มตรงไหนดี จะพาโดน จะพาเดินดูโซนมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มจุดที่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่จะดูได้เยอะๆกัน
ใช่
เดี๋ยวเริ่มจาก Honda ก่อนเลยนะครับนี่ซ้ายมือเป็น Rebel นะฮะ Rebel สามร้อย ห้าร้อย ตัวนี้เป็น ซี บี พันนะครับแล้วก็ขวัญใจผมนะครับ Africa Twin พันร้อยแล้วก็ดวงใจผมอีกตัวอีกคันหนึ่งก็คือ Goldwing นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือนี้จะเป็นน้องใหม่สกูตเตอร์นะครับ Zontes นะครับกำลังแรงเลยฮะกระแสช่วงนี้กำลังแรงนะฮะ เข้ามาฟาดฟันกับ Forza กับ X-Max นะครับ ดูสังเกตคนจะลุมไปที่ Zontes กันซะส่วนใหญ่นะครับข่าวแว่วๆมาว่ายอดจองเนี่ย เหมือนจะทะลุ หนึ่งพัน คันไปแล้วนะครับเป็นรถจีน ก็ รอดูนะครับฝั่งซ้ายมือตอนนี้เป็น Triumph ครับผมมีครบทุกโมเดลมาให้ดูนะครับแล้วก็ฝั่งขวามือเป็นรถไฟฟ้า ตอนนี้ซ้ายขวาก็เป็นรถไฟฟ้านะครับ ด้านขวาเป็น Yamaha นะฮะด้านซ้ายเป็นรถไฟฟ้า จำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไรนะครับเราดูดูกัน ก่อนนะครับ พอผ่าน Yamaha มาก็เป็น Suzuki นะครับตอนนี้ Burgman ฝั่งขวามือก็น่าจะเป็น ซี เอฟ Moto หรือเปล่าฮะ ก็เป็นรถไฟฟ้า บ้างรถ สันดาปบ้างนะครับส่วนนี้แหละครับสุดหล่อค่ายอเมริกัน ปลาดุกสุดหล่อนะครับ Harley Davidson นะครับ พอเดินมาเรื่อยๆนะครับฝั่งซ้ายเป็น Harley ฝั่งขวานี่เป็น Royal Alloy นะครับ ก็เป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่เป็นรถสกูตเตอร์คลาสสิกนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับด้านขวาจะเป็นดีโคนะครับรถไฟฟ้า ด้านซ้ายนี่ เอ เจ อี วี นะครับตัวที่น่าสนใจก็คือตัวอยู่ในโครง โครงตัวนี้นะครับมัน มันน่าสนใจครับ ทรงมันดี ส่วนตรงนี้มาด้านซ้ายก็เป็น Royal Enfield นะครับมาครบทุกโมเดลเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านขวานี่น่าจะเป็น Kawasaki นะครับเรา อ๋อเป็น Seho นะครับ เราไม่ได้ดูนะครับเป็นรถไฟฟ้า ก็มีหลายโมเดลนะครับส่วน Royal อ่า Royal Enfield ตรงนี้นะฮะ เป็นรุ่นคลาสสิกแล้วก็ Himalayan นะครับมีมาหลายรุ่นนะครับครบทุกโมเดลที่เปิดตัวใหม่ ตรงนี้ก็เป็น Suzuki นะครับ ตัวนี้ก็ ทรง Adventure ก็เป็น V-Strom ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ก็ทรงดีมาก ยังไม่หยุดนะครับ ยังไม่หยุดเดี๋ยวจะพาไปชมคันที่ผมอยาก ลองอยากคล่อม เป็น คันที่ ต้องไปดูให้ได้ในปีนี้นะครับ เมื่อกี้แวบๆนะครับ เป็นบอกว่ารถไฟฟ้าที่สามารถลุยน้ำได้นะครับ ไป ท่วมล้อนะครับ เมื่อกี้นี่ก็เป็นเสื้อผ้าไทอัม ก็ใครชอบแบรนด์ไทอัมก็ซื้อเสื้อผ้าซื้อเครื่องแต่งกายได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Zontes กับแลมเบต้า บูธอยู่ใกล้ๆกัน ผู้นำเข้าน่าจะเป็นคนเดียวกันนะครับ เป็นเจ้าเดียวกัน ยังนะครับ เราจะไปเดินไปเรื่อยๆ บังเอิญว่าไอ้มอเตอร์ไซค์ที่ผมอยากดูเนี่ย มัน มันไม่อยู่ในโซนมอเตอร์ไซค์นะครับ มันไปอยู่ในโซนรถยนต์อยู่เจ้าเดียวเลยนะครับ เดิน เดินมาครับ อันนี้ก็จะเป็นโซน รถนำเข้านะครับ จาก ผู้นำเข้าอิสระนะครับ นี่ครับ เจอแล้ว เจอแล้วนะครับ รุ่นที่ผมอยากดูไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ย มัน เป็นความฝันของใครหลายๆคนที่ จะต้องมาดูมาชมนะครับ นี่ คันนี้นะฮะ เป็น อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ อาร์ ที นะครับ ส่วนคันนี้ก็เป็น พวกคลาสสิกเป็น อาร์ ไนน์ นะครับ คลาสสิกมากครับ ไปลองนั่งแล้วเบาะนิ่มมาก นี่ครับ โผล่มาแวบๆแล้วครับผม สิ่งที่เราอยากดูก็คือ เอฟ เก้าร้อย จี เอส นะครับ ดูทรงมันเนี่ยมันเหมือนรถดาก้านะครับ ก็ อยากชมตรงนี้แหละ มันมีสองโมเดลนะครับ คันหน้าจะเป็น จี เอส เฉยๆ คันหลังจะเป็น จี เอส เอ แต่ หน้าตามันไม่เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเดียวกัน อิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันนะครับ อันนี้พี่ใหญ่นะครับ อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ จี เอส เอ แล้วก็ เก้าร้อย จี เอส เอ นี่ครับ คันที่อยากดูนะฮะ คันที่อยากดูคือคันนี้ นะฮะ ก็คนสนใจเยอะพอสมควรนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราจะไปถามข้อมูลกับพี่ ที่ปรึกษาการขายของ บี เอ็ม ดับเบิลยู กันนะครับว่ารถรุ่นนี้มันมีอะไรดีมันแตกต่างกันระหว่าง จี เอส กับ จี เอส เอ ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปฟังกันครับ
ครับผมส่วนแล้วก็เฟรมหลังเป็นสีแดง
อืม
แล้วก็ชิวหน้าที่ต่างกันนะฮะชิวหน้าตัวเขียวจะเป็น clear ก็คือใส
สีใส
ตัวนี้จะเป็น smoke
ส่วนอย่างอื่นพวก ระบบที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกัน
เหมือนกันทุกอย่างครับ ต่างกันแค่เอาจริงๆถ้าถ้าโดยรวมแล้วถ้าไม่นับสีนับอะไรฮะ แค่สามชิ้นเองครับ
ที่เป็นพลาสติกกับอลูมิเนียมใช่ไหมครับ
ใช่ครับแค่สามชิ้นเอง นอกนั้นก็คือสีกับ เออสีอย่างเดียวพี่
สีอย่างเดียว
สีสีก็ชิวอ่ะสีก็ชิวก็ได้ฮะสีก็ชิวครับสีก็ชิว
ครับ
แล้วก็ตัวตัวตัวสีเขียวจะเป็นล้อดำครับ
ล้อดำ
ส่วนไซส์มันเนี่ย ตัวเนี้ร้อยยี่สิบเอ็ดข้างหน้าสิบเจ็ดเอ้ยข้างหลังสิบเจ็ดหน้ายี่สิบเอ็ด
ไซส์ก็เท่ากันใช่ไหมครับล้อ
ใช่แค่เท่ากันหมดครับ จะมีตัวนู้นนะที่จะแตกต่างใช่ครับ
สเปคยางเท่ากัน ครับ ถ้าเป็นตัว Adventure ครับพี่
Adventure Adventure เนี่ยมันจะต่างที่ถังน้ำมันนะฮะแล้วก็ดีไซน์ทุกอย่าง Adventure เนี่ยมันจะแถมพวกของอุปกรณ์มาเหมือนตัวตัว จี เอส เอ เลย
อืม
แต่ไม่มีกล่องหลังให้นะพี่ ตัว จี เอส เอ ตัวนู้นเนี่ยมันมีกล่องหลัง ตัวเนี้ยจะไม่มีกล่องก็คือว่าลูกค้าลูกค้าต้องซื้อเพิ่ม จะใส่ soft case หรือว่าเป็น
อื ม
hard case ก็แล้วแต่ลูกค้า
คือถ้าถ้าเป็นจี เอส ตัวเก่า จี เอส เอ ตัวเก่าเนี่ยมีตอนนี้มีกล่องหลังให้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับสองใบ
สองใบกล่องหลัง
ใช่ ใช่ครับปี๊บปี๊บปี๊บหลังปี๊บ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 ข้างพี่ปี๊บข้างโทษทีครับปี๊บข้าง
หรือว่ากล่องข้าง ปิ๊บ ปิ๊บข้าง โอเคโอเค
แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ปี๊บบนด้วยก็ก็ได้ครับ
ครับ
ก็อยู่ที่คุยว่าลูกค้าแบบจะสะดวกยังไงเงี้ย
อ่า เฉพาะในงานหรือว่า
อ่า
เข้ามาคุยก่อน
ก่อน ได้ถึงสิ้นเดือนนะพี่ ได้ถึงสิ้นเดือน ได้ถึงธันวา ส่วนความแตกต่างดูไหมพี่ ตัวเนี้ยมันจะมีพวก
อ่าเอาเอาความแตกต่างเอาตัวตัวเครื่องก่อนครับตัวเครื่องตัวเดียวกันไหมครับ
สปอร์ตไลท์ เครื่องเครื่องเหมือนกันตัวเหมือนกันเลยครับ มี Quick Shift มีตัว อ่า balancing ทุกอย่างเหมือนกันหมด จะแตกต่างที่อุปกรณ์มากกว่า เฟรม
อืม
เฟรมก็คล้ายๆกัน แต่ว่าจะต่างกันตรงช่วงกลางเฟรมตรงช่วงยึดขึ้นเครื่องตอนตรงช่วงหลัง ก็คือว่าตัวเนี้ย
ครับ
มันจะเป็นเฟรมคล้ายๆกับ เอส แปดร้อย ตัวเก่า แต่ตัวเนี้ยเฟรมอ่ะมันบีบมันบีบ
คือหลายคนสงสัยว่าตัวนั้นเป็นตัว แปดร้อย ตัวเก่าที่เอามาอัพให้มันอันนี้หรือเปล่า
อ่า
เพราะว่ามันมันคล้ายๆตัวเดิมเลย
ถ้าถามว่า
แต่แต่ตัวนี้มันจะ
มันโดดเลยครับตัวนี้มันเป็นเป็นมันเป็นอารมณ์แบบว่าพวก
มันโดดเลย
Enduro เลย
ครับ
ถามว่า แปดร้อย ตัวเก่าอัพไหม ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็ก็ใช่พี่ แต่ถ้าถ้าเรื่อง detail จริงๆปุ๊บอะมันก็แทบจะไม่เหมือนกันเลย เพราะว่าตัวเนี้ยถังถังน้ำมันอะมันยี่สิบสามลิตร แล้ว fairing และด้านข้างจริงๆ
ครับ
มันคือ fairing
อืม
มันเป็นเปลือกมันเฉยๆพี่ ถ้าแปดร้อย
ก็
ตัวเก่ามันจะรีบกว่านี้
ครับ
ครับผม แล้วก็ จะมีพวก rack กับ crash bar เนี่ยให้มาด้วย เฉพาะ จี เอส เอ ตัวนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็มีสปอตไลท์หน้ามาให้ แล้วก็ชิวหน้าชิวบนเนี่ยปรับขึ้นปรับลงได้อ่า
ปรับไฟฟ้าไหมครับ
ตัวนี้ไม่ไฟฟ้าครับไฟฟ้าเฉพาะพันสาม
ไม่ไฟฟ้า อ๋อ แต่ตัวนี้ปรับไม่ได้ใช่ไหมครับ
ตัวนี้ปรับไม่ได้ครับ
ปรับชิลปรับฟิก
ตัวนี้ fix เพราะว่าเพราะว่าชิวเขาอ่ะ ชิวเขาเนี่ยเป็นตัวทำให้ม้วนลมอยู่แล้ว
อ่าฮะ จริงๆตัวนี้ถ้าคนเอาไปใช้ก็น่าจะอยาก Enduro มากกว่า
อ่าถนนดำก็ดีครับพี่
หรือเปล่าครับ
ถนนถนนดำก็ได้ Enduro ก็ได้ ถนนดำเนี่ยผมลองขี่แล้วที่ผมขี่ก็คือถนนดำ มันมีโหมดต่างๆให้ปรับเหมือนกันกับตัว
ครับ
อ่า จี เอส พันสองร้อยห้าสิบ เหมือนกันเลยมีโหมดทุกอย่างเลยต่างกันอย่างเดียวครับ
อืม
คือว่าที่ต่างกันชัดเจนเลยฮะสองตัวนี้คือว่าโช้คหลัง ตัวนี้ปรับมือ
อือฮึ
ส่วนตัวนู้นน่ะเป็นโช้คไฟฟ้าก็คือว่า
อืม
เป็นสวิตช์ด้านบน
ครับ
ครับผมคล้ายๆกับ G จี เอส เอ ตัวนู้น
อืม แล้วราคาสองตัวนี้ต่างกันเท่าไหร่
อ่าตัวนู้นหกแสนแปดหมื่นเก้าพันครับ
หกแสนแปด ตัวนี้หกแสนหก
ใช่ครับห้าพันตัวนู้นเก้าพันต่างกันห้าพันกับเก้าพันตัวหลังแล้วก็ตัวเล็กตัวที่ตัวที่ตรงใช่ครับตรงกลางสองหมื่นนะประมาณนั้นเนี่ยสองหมื่นกว่าครับผม
สองหมื่น สองหมื่นสามหมื่น
ส่วนตัวตัวที่เป็นสีเขียวตัว Passion นะครับ ก็ต่างกัน
ก็จะลดลง
ลงมาถูกกว่านิดนึง ก็ คือถ้าถามว่าต้องโจทย์ลูกค้าถนนดำหรือว่า Enduro จ๋า
อืม
ถ้าเป็นถนนดำเนี่ย ตัว Trophy มันก็เหมาะกว่า เพราะว่าโอกาสล้มหรืออะไรที่จะอะไรเงี้ยมันน้อยใช่ไหมฮะแต่ถ้ามันเป็นทาง
อืม
dirt จริงๆทางฝุ่นอะไรเงี้ยมีโอกาสมิดได้ล้มได้อะไรเงี้ย
อืม
การที่ล้มไปเนี่ยแล้วอลูมิเนียมมันบีบหรือว่ามันหักเนี่ย
อืม
มันมันก็มีความเสียหายเกิดขึ้น
ก็มีราคาอยู่พอสมควร
ใช่ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นเป็นพลาสติก เอ บี เอส เนี่ย มันคือรูปพี่ ล้มเสร็จมันคือรูปมันไม่มีหัก
อืม ครับ
ครับ มันก็อาจจะแบบว่าขึ้นขาวนิดนึงตาม step เวลา เอ บีเอส
อืม
เราบิดเปิดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่มันไม่หัก
ครับ อาจมีรอยมีอะไรนิดนึงเนาะ
ใช่ครับ
ทีนี้อยาก อยากรู้ถึงความแรงพี่จาก เอฟ แปดร้อย ตั้งแต่เริ่มต้นมัน เจ็ดร้อย แปดร้อย มาเนาะ
เออ
แปดร้อย นี่เขาบอกว่ามัน <tsk> นิ่มๆ มันผู้ดีมาก มันไม่ค่อยโหด
อืม
แต่ว่าพอตัวนี้คน
ค่อนข้างดีครับ
ค่อนข้างที่บอกว่า เฮ้ย มัน
อ่าผมให้
เปลี่ยนสไตล์มาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ผมให้ถ้าเปรียบเทียบแล้วกันผมให้เปรียบเทียบว่า
ครับ
เกือบเท่า เค ที เอ็ม แล้วกัน แต่ยังไม่ดิบเท่า
อืม
หมายถึงว่าโหมดที่โหดที่สุดของเขานะครับผม
ครับ ครับ
เกือบเท่า แต่ยังไม่ดิบเท่า
อืม
ก็คือคือคือยังอยู่ในขั้นตอนที่ควบคุมได้
แต่มีความดิบขึ้นมา
ใช่ครับ มีความดิบ มีความขี่สนุกมากขึ้นกว่าตัว เอฟ แปดร้อย ที่จะ
ตก
นุ่มๆหน่อย
อะฮะ
มีความแบบกระโชกโฮกฮากก็คือว่าสับยกสับโดดปิด traction อะไรอย่างงี้ท้ายย้ายอะไรอย่างงี้ครับเป็นแบบ
อืม ครับ
step เลย
ตัวนี้มีโหมดอะไรบ้างครับพี่
อ่ามีตัวนี้มีห้าโหมดครับ มีมี Rain มี Road มี Dynamic แล้วก็ Dynamic Mode สี่โหมดสี่โหมดตัวที่
ครับ ครับ เลนก็จะซอฟต์ๆหน่อย
ฝนใช่ครับแต่ว่ามันไม่ได้ลดแรงม้ากับ
ถูกไหมครับ
torque นะฮะ มันลดคันเร่งเอา ก็คืออัตราทดคันเร่งอ่ะมันจะน้อยลง
อืม อื ม
อ่าม้าเท่าเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมใช่ใช่ครับเขาไปควบคุมที่คันเร่งมากกว่า
คือบิดอาจจะไม่ได้พุ่งทีเดียวแต่ว่าเขาจะค่อย ๆขึ้น
เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะการ
อื ม
control รถอ่ะมันก็อยู่ที่อยู่ที่มือเราละ
ครับ
เขาไม่ได้ drop ม้าลงหรือว่า drop torque drop อะไรลง แต่เขาไปลดที่คันเร่งไง
อืม ครับ
สมมุติเปิดคันเร่งมาปุ๊บเป็นอ่า dynamic เปิดมาปุ๊บหนึ่งต่อหนึ่งปึ้งไปเลยอย่างงี้พอเป็นเลนปุ๊บเปิดเท่าเดิมแต่การขับขี่ก็จะ
การตอบสนองจะ ช มาช้ากว่านิดหนึ่งซอฟต์ลงตามตามโหมด
soft ลงใช่ soft ลงตามใช่ครับตามโหมดเขา
อืม
แล้วก็เรื่อง traction ก็สำคัญนะบางทีอยากขี่ดิบๆมากๆ traction มันก็ทำให้ขี่แล้วหงุดหงิดก็ปิดไปเลย
ครับ ตัวนี้ก็ปิดได้ เอบี
ปิดได้
เอส ปิดได้
อ่า เอ บี เอส ปิดไม่ได้ครับ เอ บี เอส เอ บี เอส ปิดไม่ได้
อื
เอ บี เอส มันมันมันเป็นของที่แบบว่า
ม อะฮะ
safety เอ บี เอส ปิดไม่ได้
แสดงว่าเบรกลากล้อไม่ได้
อ่าถ้าปิด traction น่ะได้ หมายถึง เอ บี เอส ตัวหน้าปิดไม่ได้พี่ ถ้าเบรกลากล้อหมายถึงว่าเบรกหลังอะได้
อ๋อ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันไม่ได้มีโหมดว่าปิด เอ บี เอส ล้อหลังแต่เป็นการไปปรับ
อืมไม่มี การ
Traction Control
ไปปรับ traction control ด้านหลังมากกว่าครับผม
อื
เพราะว่า
ม
เอ บี เอส เนี่ยสำคัญคือล้อหน้า
ครับ
เพราะว่าถ้าพี่จะเบรกให้ล้อมันท้ายแบบเรื่อยๆเรื่อยๆไปอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็แค่ปิด traction ทุกอย่างก็จะเป็นรถดิบๆคันหนึ่งอยู่นี่อยู่ดีนี่เองเป็น low-tech ที่แบบว่าไม่ค่อยปลอดภัยอะไรประมาณเนี้ยฮะประมาณนั้น
อื มอืม อะฮะ แต่ว่าเวลาขี่ Enduro อะไร เขาจะ จะใช้แบบประมาณนั้นกัน
ใช่ครับ เพราะว่ามันตะกุย
อืม
ผมก็รอดูอยู่ว่าลูกค้าที่จะไปเปลี่ยนล้อหนามเนี่ย น่าจะลุยได้ขนาดไหนเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มี
อืม อืมใช่
ครับ
ๆ ๆ ดูตามคลิปก็ เห็นพี่อะไรไม่รู้นะ แต่เขาก็ยังเป็นรถศูนย์ แล้วก็
อา ยังเป็นล้อล้อล้อถนนดำอยู่
ยังเป็นล้อล้อ ล้อตัวนี้แหละ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ยังเป็นยางถนนดำอยู่
อ๋อ โอเค
เพราะว่าเขาทำมาค่อนข้างโอเคเลยครับ ข้างหน้า ยี่สิบเอ็ด
ครับก็เป็นไซซ์ Enduro เนาะ
ข้างหลัง สิบ เจ็ด ใช่ครับ มันจะมี สอง สไตล์ครับที่อาจจะไปแต่งเพิ่มก็คือว่าเป็น Enduro จ๋าไปเลยใส่ล้อหนาม
ครับ
ล้อที่มันเป็นเป็นยางก้อนๆนะกับอีกอย่างหนึ่งคือทำ
อืม
motard เลย
อะฮะ
ก็คือใส่ข้างหน้าเท่ากัน
Motard บางคนอาจจะไป
สิบเจ็ด สิบเจ็ด หรือว่า สิบหกสิบหกอะไรอย่างเงี้ยครับ
สิบเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็ล้อ ร้อย ร้อยยี่ ใช่ไหมครับ
อา ใช่ครับ เป็น motard ไปเลย
อืม
ก็ได้อีก feel หนึ่งความความเตี้ยความอะไรก็จะ
ก็ได้อีกฟีลหนึ่ง
soft ลงไปอีก เพราะว่าความตัวนี้มันจะสูงประมาณ
ครับ
แปดร้อยเจ็ดสิบ
แปดร้อยเจ็ดสิบ แต่เพรียว เพรียวมาก
เพรียวครับเพรียว
ครับคล่อมง่าย
คือค่อนข้างฉีกครับ สองตัวเนี่ยเหมือนแบบแทบไม่ใช่ซีรีส์เดียวกันเลย
อืม
แทบไม่ใช่ซีรีส์เดียวกันเลยคือแบบค่อนข้างฉีก
ครับ
เพราะว่าตัวเบาะเองเนี่ยเขาก็เป็น Rally Seat แล้วกันลื่นหลัง
อืม
กันเวลาเราแบบเปิดคันเร่งแล้วมันหงายแล้วแบบมันจะบล็อกก้นเราไว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ครับ